อยู่ดีมีแฮงได้ยินเสียงโหวดเสียงแคนแล้วคิดฮอดบ้านเด้พี่น้องคิดฮอดกลับไปหาบ่ได้ช่วงนี้ยากนำโลกนำลาหลายก็มีแนวมาตอดมาต้อนมาฝากพี่น้องก็คือน้ำพริกปูนาของทางสวนของเฮาเอง ซึ่งทุกขั้นตอนเกิดจากการผลิตโดยฝีมือล้วนๆบ่ได้ใช้เครื่องจักรหยังจักอย่างงั้นพี่น้องคืออยากกินก็ ติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า อย่าลืมเด้อครับ
กะจังว่าเดินไปนาเดินไปนาผู้นาดงเป็นดานมองตะการป่าไม้ผู้ไก่บ้านยานตนหลายหลากล้นหลากล้นไม่ใหญ่เลียนก่อเกิดอยู่น้ำผู้ผาละป่ายังเลียนตนสามคนเข่าสามคนเข่าพนาวันดันดวนดันดวนตีนผู้ต่อผู้ต้อยต้องหินก้อนอยู่ดงโคงยานนี้ยานนี้มีป่าน้ำนาน้ำก็ท่าน้ำเบนละทับทางตันทางทางเหนือใต้ เหนือใต้เต็มไปด้วยป่า ด้วยป่ามิถิลาบุงคำบางก้อนใหญ่สูงเห็นนกยูงบินผ่านลำธารเห็นนกยูงบินผ่านลำธารแสนสำราญละชื่นบานหัวใจในไผ่กวงไผ่กวงมีกวงองค์มังองค์มังมีหมีและเม่นตนเต้นไล่กันดอกอัญชันละกลิ่นโชยตามลมหอมดอกอัญชันละกลิ่นโชยตามลมลมท่านตองท่านตองผู้ต้องเตยฟูล้นฟูล้นนกกระจิบกระจาบน้อยบินว่อนสู่คอนมีหอกจอนหอกจอนลิงข้างเสือสิงหมูมีเมยแลนทะยันลงน้ำพากันข้ามพากันข้ามพนาวันดันดวนดันดวนดอกลำดวนดอกตั้งมีบ้างบ่หลายดอกกล้วยไม้ กล้วยไม้ตามป่ามีหลายอธิบายเป็นก่อนละบอนพอฟังได้ไปวังวังไปวังวังไปก่อนเด้อเวินวังละวาดสร้างเทียมแม่ไปคือแพ้ลองขามลองขามลำน้ำแม่โขงคดแล้วโค้งแล้วโค้งตามป่าเขาเขียวเที่ยวทางเดินกะแห้งเพิ่นชมดาว เห็นนกยูงบินผ่านลำธารเห็นนกยูงบินผ่านลำธารแสนสำราญละชื่นบานหัวใจในไผ่กวงไผ่กวงมีกวงองค์มังองค์มังไม่มีและเม่นตนเต้นไล่กันดอกอัญชันละกลิ่นโชยตามลมหอมดอกอัญชันละกลิ่นโชยตามลมลมเชยตองเชยตองผู้ต้องเเตยคูลนคูลนนกกระจิบกระจาบน้อยบินว่อนสู่คอนมีหอกจอนหอกจอนลิงข้างเสือสิงหมูหมีเมยแลนขยันลงน้ำพากันขามพากันขามพนาวันดันดวนดันดวนดอกลำดวนดอกด่างมีบ้างบ่หลายดอกกล้วยไม้ กล้วยไม้ตามป่ามีหลายอธิบายเป็นก่อนละบอนพอฟังได้ไปวังวังไปวังวังไปก่อนเด้อวันวังละบาดสร้างเทียมแม่ไปคือแพ้ลองขามลองขามลำน้ำแม่โขงคดแล้วโค้งแล้วโค้งตามป่าเขาเขียวเสียวทางเดินกะแหงเพิ่นชมดาว